การพิธี ทอดกฐินประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดป่ากุดจิก บัดนี้เถิด ภริตวานเม ตังสเม ตา ภะทัน ตา อวิคินตจินตา ปริตัง ภานัน ตุ สัพเคกาเมจรูเปคิริสิขระตเต จันตาริเค วิมา เน ที เประเท จักขาเมตรุวนา กหเนเคหะ วัตุมหิเข เต มาจยันโต เทวาชราภราวิสเม ยัคขคันธัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาธุเม สุนันตุ สิริมังคลการโร อายัมพทันตา สิริมังคลการโร อายัมพทันตา สิริมังคลการโร อายัมพทันตา อุกาสะอุกาสะวันทิตวาอาจาริยปาทังเมสกริยะข้าพเจ้าจะขออาราธนาเอาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ทวยเทพเทวดาทั้งหลายมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระมารท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าทางพระเพิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณมณฑลพิธีสถานเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่าเจ้าเขาพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระรามเมืองพระสยามเทวาธิราชพระการชัยศรีเจ้าพ่อหอกองเจ้าพ่อเจตภพพระธรรมมหาสมบัติเทพพรหมเทวดาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนและมณฑลพิธีสถานที่แห่งนี้ขอจงได้โปรดเสด็จลงมา อนุโมทนาบุญผ้ากฐินทานณวัดป่ากุจิกกับข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เถิด สาธุพร้อมกัน สา ธุ สาธุ สาธุ บัดนี้เทวดาทั้งหลาย ทั้งจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวธตรฐท้าววิรูปักษ์ท้าววิเวรุราช ทั้งสี่พระองค์ได้เสด็จมาประทับประจำยังสี่ทิศแล้ว และเทพบริวารอีกหมื่นแสนพันบริวาร ได้มาน้อมจิตอธิษฐาน ร่วมอนุโมทนาบุญกฐินทานกับสาธุชนทุกท่าน บัดนี้ท่านใดที่มีผ้าไตร ก็ขอให้ได้ยกผ้าไตรของตนเองขึ้นนะ